สวัสดีครับ อันนี้อยู่ที่ campsite นะครับ ตรงรามอินทราครับ นี่เต็นท์สปริงบาร์มีกลางโชว์ด้วยนู่นครับ อาคารก็อยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในมีอะไรบ้างนะครับ มีร้านกาแฟด้วยนะครับ มีร้านกาแฟนะครับ นี่ campsite รามอินทรานะครับ ช่วงประมาณสัก ตอนนี้มันกมเลยนะกมสิบป่ะ ใกล้ๆสี่แยกมินนะครับ นี่ ร้านเขาก็ สวยงามนะครับ campsite ครับมาจะมาดูของ camping นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันเห็นไหมอุปกรณ์ camping อยู่ข้างในนะครับ นี่ก็ ใส่มือกับให้ใส่หน้ากาก เจลล้างมือ นะครับ เข้าไปดูกันข้างในกัน ครับ นี่
ป้านี่ไง
มีอะไรมีอะไร present มีอะไร present
ที่เราเล็งไว้อะ
นะอ๋อ นี่ไงโคแมนเนี่ยครับเดี๋ยวนี้
ที่ทำขนมปัง
เขาเข้ามาเล่นกันแล้ว เหรอ
แต่เผื่อเปลี่ยนเต็นท์ไง
เปลี่ยนเต็นท์อ๋อเปลี่ยนธีมเปลี่ยนธีมเปลี่ยนธีม
ก็ต้องเปลี่ยนแบรนด์เผื่อเปลี่ยนแบรนด์ นู่นนู่นอันนู้นอันนู้นเป็นกระทะได้ด้วย
มีที่ปิ้งขนมปังเดียวดีไหม
อันนี้เป็นกระทะได้ด้วย
อ๋อ นี่ทำนี่อุปกรณ์ทำ
สองอันเลยนะ
ขนมปัง นี่สโนว์พีค
ชอบอันเนี้ย มีความเป็นตะเกียง
อ๋อ นี่ก็ฝั่งมันฝั่งเดียววะ
สองฝั่ง
ต้องประกบใช่ปะ
ไง
เออ อ๋อ ประกบ ไปแล้วก็ซื้อเต็นท์โคแมนต่อ ไม่ย้ายค่ายแล้ว
น่ารัก
นี่ไง นี่ดูดีอะไรอ่ะ นะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับ นี่ครับ อุปกรณ์รวมๆนะครับ นี่ก็มี
เอาไปใส่เอาไปใส่พี่อ้วน
เออเนี่ย ใส่อ้วนได้
เอาไปใส่พี่อ้วนได้ไหม
ใส่อ้วนได้
พี่อ้วนหนักสี่สิบห้าโล
ใช่ นี่ อุปกรณ์การกินอยู่ นี่มีเห็ดขายด้วยไม่ใช่ อันนี้ก็เป็น ของ นะครับ นี่มี แป๊บนึงนะผมขอ อ่ะ นี่เห็นไหมครับ นี่สโนว์พีค นะครับ อุปกรณ์ส่องสว่างนะครับ ลองดูลองดูนะครับ ลองดู อันนี้ก็ชุดแก้ว ชุดแก้วเยติ อันนี้น่า อันนี้น่าสนใจ มีหลากหลายเบอร์เซลลี่ก็มีครับ นี่ แก้ว อ้าวมีอะไรกันอะมีอะไรกันอะ ไหนดูสิ เออนี่ก็สวยเนี่ยนอร์ดิกเนี่ยไม่ธรรมดา
นอดี กำลังว้าวกับเตาสีชมพู
เออเตาสีชมพูสวยอะ
เฮ้ยหม้อตุ๋น
นี่เตาสีสวยดีเออเตาเนี่ยโคเวียเนี่ย ดูสวยดีนะ
นี่นี่นี่หม้อตุ๋น
หม้อตุ๋นเอาไปต้มตุ๋น
สโนพีคสโนพีค
จริงป่ะ
สโนพีคนะ
สโนพีป่ะ ต้องโดนแล้วเมย์
เราถูกหวยกัน
ตัวถูกหวยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนบ่ายกลับมาใหม่ครับวันนี้หวยออกพอดี
ถูกอยู่แล้วแหละ
ถูกอยู่แล้วแม่ซื้อรอเลย
นี่เก้าอี้เก้าอี้ โคเวีย มันก็สวยดี
อืมเธอดู
ใช่เตาก็โคเวีย
อ๋อมันคือมันมีที่ห่อเว้ย
นี่เขามีส่วนร้านกาแฟนะครับ
มันมีที่ห่อคือโคเวีย
เฮ้ยมีเซิร์ฟสเก็ตด้วยนะเซิร์ฟสเก็ต
นี่หวยมันออกแล้วนะเนี่ย
นี่มีนอร์ดิก นอร์ดิกมี อุปกรณ์ของ ร้านก็แต่งสวยนะดู มีชั้นสองด้วยอ่ะ
นี่ ไม่เห็นอ่ะ
เอาหวยออกแล้วเหรอ
สามแปด
เอางวดที่เราก็ออก แปดสาม
คนบ้าหวยครับ
เออ
ไม่มายืนรอเลยกะหวยหวยออกก็ซื้อเต็นท์ใหม่เลยนะ ลุ้นหวยตรงนี้เลย
ใช่เหรอ
ใช่นี่ไงสด
ทำไมแกสายตาเห็นมองไม่เห็นเลยอ่ะเออจริงด้วยอ่ะ
ยังสาวอยู่
ยังสาวอยู่ เตงมีว่าเตงแก่
เฮ้ยสามแปดอ่ะ
งวดที่เราออกแปดสามบ้าปะวะ
ล่ะ เออ
ใครมันจะไปซื้อแปดสามสามแปดเลขเดิมวะ
เอาขึ้นไปดูข้างบนกัน ไป
เซ็งเลยอ่ะ เฮ้ยพี่
นี่ครับ มี นอริกอยู่ตรงนี้ นะครับอุปกรณ์ของ อันนู้นอยู่ข้างบนหน่อยนึงนะครับ ไป นี่รถเข็นเดียวดี นี่ สวย ก่อนเดียวดีนะครับ เฮ้ยนี่ไงเมที่เมซื้อมาป่ะแบบโบนเนี่ย
ใช่
ของมันโคมเล็กงี้เหรอ
แต่ว่าของ ของเมย์เป็นสีมันเป็นไฟสามดวงไง เอ้ย
อ๋อ
เออเออรุ่นนี้แหละสีดำหายากมากนะสีดำตอนนี้หมดแล้ว
อีสัน เหรอ
นี่แล้วก็รุ่นนี้รุ่นนี้
นี่พันสอง เออสวยดีนะ
มันเป็นเหมือนกัน
เอาแล้วทำไมเมย์ไม่ได้ซื้อที่นี่อ่ะ
เออไม่ไม่ที่นี่อ่ะ
ก็ตอนนั้นสีดำมันหาไม่ได้ไง
เหรอ
แล้วเมย์ซื้อมาเท่าไหร่
สองพันห้า
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยนี่ชุดนี้
ก็เท่ากันแหละ
ชุดนี้เหรอ
ไม่ไม่มันสามดวงมัน
สามดวงเหรอ
คือมันติดมันติดกันหรือว่ามัน
เขาพ่วงมาให้คือเราถอดแยกได้
แยกจากกันได้
อ๋อ
ก็ถ้าอันเดียวมันพันสอง
อ่าอ่าฮะ
มันคือรุ่นนี้อะถ้าอันเดียวมันคือพันสอง
เออพันสองนี่อันพันสองครับ
ถ้ามันก็จะไปเสียบต่อกันได้
แอล อี ดี นะ
แล้วก็รุ่นนี้รุ่นนี้
อันนี้น่ารักอ่ะ
อันนี้สวยนะครับ
แล้วก็รุ่นนี้
นี่อันนี้อันนี้พันสองอันเดียวพันสอง
นี่นี่
แต่
สีดำขายดีอันนั้นอ่ะ
อันยาวไม่รู้เท่าไหร่ไม่ไม่เขียนบอกราคา
อันนี้น่ารัก
นะครับ
ใช่นั่นน่ารัก
เห็นป่ะ
พันห้าสิบเอง
เออสวยดีอ่ะทำไมทำไมอันนี้ถูกอันนี้อ่ะ
พี่โซฟาเป่าลมปะเนี่ย
อีสันเพนเดนไลท์
ไม่รู้อ่ะ
อ๋ออันนี้มินิมินิ ไม่เหมือนกันเองนี่
ไม่เหมือนใช่ทรงมันไม่เหมือนไง
ใช่
อันนี้มันมีตูดตูดตรงนี้ไง อันนี้มันไม่มี
เออแต่นี่สวยดีนะ อ๋อนี่ไง มีราคาบอก นะครับนี่ดูเลยเนี่ย หนึ่งดวงสองพันสอง สามดวงสองพันห้ามินิพันห้าสิบ นะครับนี่เรียวโรสฟอเรส
อันนี้มันคือแอล
เบคอนดูตามนี้เลย
อี ดีใช่ไหม
ใช่ แอล อี ดี นี่สวยดี สีนี้สวยนี่ไม่ดำก็ เห็นไหม ไม่ดำก็เป็น นี่สีทองทองดู วินเทจวินเทจ สวยสวย เฮ้ยอันใหญ่อ่ะ
ไม่เห็นอันนี้ไง
นี่ไง สองพันสี่อ๋อ
สองพันสี่แต่มันคนละตัวกับอันนู้นนะ
สองพันสี่นี่เป็น แอล อี ดี หมดเลยนะ มาเป็นแบตเตอรี่ตัวด้วยนี่ไงก็ช่องช่องเสียบชาร์จเอาอย่างนี้ เอาคิดเองว่าไง
นี่
อ๋อโคแมนที่นอน เอ้ยอย่างนี้ก็ดูนอนดีอยู่ป่ะหรือบุ๋มบุ๋ม อันที่นอนโคแมนนะครับ พันเจ็ด นี่นี่มีโคแมนโพเชตเอล อ๋อก็เหมือน tarp นะนี่ tarp อันนี้เสาเสา pole เสา tarp เนี่ย ตั้งได้ เนี่ยราคาก็สองพันกว่าบาทครับสองพันเจ็ด ความยาวก็สองร้อยแปดสิบ
อ๋ออันนี้อันนั้นมันไซส์เล็ก
นี่ เรายังใช้เต็นท์โคแมนอยู่แล้วก็ดูของโคแมนก่อน เขาย้ายเดียวดีเราก็ย้าย
เราคงย้ายไม่ได้หมดทุกอย่างหรอก
เออ ไม่รักษาธีมหน่อยเหรอ เออ
เราจะย้ายหมดทุกอย่างไม่ได้นะ
เออ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
มีราคาปะ
ไม่เห็นนะ
เมื่อกี้สองพันสี่ไม่ใช่เหรอพันเจ็ดไม่ใช่เหรอ
มันคนละไซส์กัน
อ๋อคนละไซส์กัน
อันนี้มันซิงเกิลอันนี้ double
อ่าอันนี้ก็กระติกน้ำแข็งยี่ห้อเนี่ย Adventure Series Stanley นะครับ เออ นี่ดูที่วาง ดีอยู่
นี่ไงเป็นรุ่นเรา
นี่ไง บี ซี Cross Dome เรา อันนี้ราคาน่าจะมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ บี ซี Cross Dome นี่เออที่นี่มีนะเผื่อใครหาของช่วงหนึ่งของขาดเลยนะ Cross Dome สองเจ็ดศูนย์ นี่โอ้ย รถเข็นนี่เจ๋งมากเอง ดูดิ เมย์ ล้อรถถังมากอะ่ะ
อืม
เหมาะกับงานขึ้นเขามากอัน
เทเช็คหวยอยู่
เออ
นั้นอะ
เจ๋งมากเลยดูเดี๋ยวล้อเบลเลอร์เลย นะครับใครชอบรถเข็น นี่ไง อันนี้ก็โคแมนป่ะ ไม่ใช่โลแชร์นี่น่าจะเป็น อ๋อนี่เมโอกาวะเก้าอี้โอกาวะโตเฮ้ยเมต้องโดนแล้ว
เมย์ต้องโดนแล้วแหละเมย์
ต้องให้เต็นท์มันมาก่อน
เฮ้ยมันนี่แหละเข้ากัน
ว่า ไม่ใช่ต้องให้เต็นท์มันมาก่อนว่ามันเหมาะกับการใช้โอกาวาไหม
นี่นี่นี่ นี่เก้าอี้โอกาวะนะครับ
เผื่อย้ายแบรนด์ไง
โลแชร์ทูนะครับ ไม่รู้ราคาแฮะ นี่
ต้องกางของออกมา
อ่ะเดี๋ยวผมเปิดโหมดวายให้ดูกว้างๆไป
ไปกลับบ้านเธอหวยกิน
ชั้นสอง อะไรวะหัวไม่ออก หัวไม่หัวกินแล้วกลับบ้านเลย
ไม่ซื้อแล้ว
เออ อันนี้ฝั่งของแบโบน
อันนี้สวยดี
อ่ะตอนนี้เหมือนเราจะโดนเราจะโดน
เอออันนี้ก็ถูกนะพันห้าสิบบาท
อันนี้เท่าไหร่อันเนี้ย
ไฟนะครับ
พันห้าสิบบาทเหมือนกำลัง
อันใหญ่อ่ะ
ไม่ใช่อันใหญ่อันใหญ่นี่ไงสองพันหกไหมเรียวเรียวโรสฟอเรสเบคอนก็ได้ไปสองพันหก
สองพันหก สองพันหก สองพันหก
อันใหญ่ก็สวยดี
เออแต่อันใหญ่สองพันหก เทียบเท่าตะโกนคอมแมนแล้ว
อันนี้เหมือนจะกำลังไฟวัตต์มันจะน้อยกว่าอันนั้นมั้ง
เออ ต้องดูไฟวัตต์ด้วยนะตัวเอง เนี่ย เออตัวนี้เขียวสวยอะตัวเอง อ่ะ เดี๋ยวดูข้อมูลแป๊บนึงก่อนว่าจะโดนอันไหนบ้าง สรุปว่าไอ้อันเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นตัว พันห้าสิบบาทเนี่ย ก็คือเป็นใส่แบตเตอรี่สองก้อน เอ เอ นะครับ หรือว่าจะจิ้ม ยู เอส บี เอา power bank จิ้มก็ได้ แต่ตัวเนี้ย นะครับ ตัวนี้ที่พันสองเนี่ย อันนี้คือใช้ power bank อย่างเดียว จิ้มไม่มีแบตเตอรี่ในตัว ใส่แบตเตอรี่ในตัวไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เอาที่เอาที่เข้าใจตอนนี้นะ เพราะว่ายังไม่ได้หาข้อมูลเหมือนกัน ดูที่ข้างหลังมันนะครับ เนี่ย นะอันนี้มันดูที่ข้างหลังมันเขียนบอก อันนี้ เนี่ย อุ้ย นี่ เออแต่งานสวยดีนะ
สวยดี
เออ
สีดำดีกว่า
เนี่ย เนี่ย
ไม่รู้แหละรู้แต่สีดำขายดีบนตลาด
ตกใจเลย
สีดำเหรอ
กับสีแดง
ไม่คนหลับ
เอาเตียงอันนี้คนรุ่นนี่
ใช่
ใช่
คนละรุ่นไง
อันนี้เบคอน
อันนี้ก็ต้องใช่
อันนั้นมันดูไม่ตะเกียงไง
เออ นี่คืออะไรอ่ะ
มันดูไฟดูเป็นไฟเฉยๆ
อันนี้ดูไฟหลอด
อ้าวเมื่อกี้ที่ให้ดูก็คนละอันปะ
เออ
ต้องอันนี้แหละสีดำ
เออ
อ่ะสามอัน
เออแต่สีฟ้าก็พาสเทลนะ
สีเทาไหม
เนี่ย เออเทาปะ
เออ เทาสีดำแหละ
อ่ะดำ
ไม่ดำก็เขียวอ่ะ
สีดำ เมดูไม่ดำก็แดง
อ่ะสรุปรุ่นนี้เป็น อีสัน mini
สีดำแหละไม่ได้เข้ากับเต็นท์ได้ทุกเต็นท์
lantern นะครับ ก็อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ใส่ได้ เอ เอ สองก้อน หรือว่า power bank พ่วงเข้าไป
เธอเปลี่ยนไปใช้นอร์ดิก
อืม เออ สีดำไหม
จะได้เข้ากับสีดำสีดำเข้าได้กับทุกเต็นท์
เออ
ยังไม่เคยเห็นนอร์ดิกของจริงยังไม่เคยเข้าไปเหยียบไง
ไป สีดำ ขอบคุณที่ซื้อให้นะ เอาเมย์ไม่ถูกหวยอ่ะงั้นเมย์ซื้อให้แล้วเนี่ย
ไม่ถูกหวยอ่ะอดแล้ว
เอ ออดเลยอ่ะ
อดเลย
เลือกที่มันดีๆหน่อยดีเธอ
เอาก็ดูดิดูดิเลือกดิ
เก้าสิบล้านก็ไม่ได้แล้ว
อ่ะสรุปว่าสีดำ นะครับแจ่มเลย
ดวงเดียวมันจิ๊บจิ๊บ
เนี่ยแต่นี้ใหญ่นะดู
อันใหญ่ดีกว่า
อ่ะอันนี้ดูอันเล็กอันใหญ่ใช่ไหม
แล้วไฟสว่างกว่าด้วย
เอาแน่นอนที่มันจะวางกว่าว่าแต่นี่มันตะมุตะมิไง
อันนี้ดีกว่า
นี่ตะมุตะมิกว่า
เวลาจะไปเข้าห้องน้ำก็ถือไปเลย
เนี่ยอันเนี้ยเนี่ย เอาไปใส่เต็นท์อย่างเดียวอันนี้มันอยู่ข้างนอก นี่แจ่ม
ดูข้างนอกเราใช้ของเพื่อนเอา
ใช่นอกใช้ของเพื่อนแห่เฉียบ
ก็เหมือนกันเลย
ไปลงล่าง
กับรถเข็นน่ะไม่เหมาะกับเราไหม
นี่เป็นไง แล้วเข็นดี
เราเป็นคนสะอาด
โอดี สีขาวตรงไหนเมย์ มันสี
ก็สีครีมครีมไง
earth tone เออ
ระวังตกบันได
earth tone
เดี๋ยวไม่มีคนถ่ายวิดีโอ
เออ
เฮ้ยมันก็แข็งแรงดีเนาะ
เอา
เฮ้ยตอนแรกนึกว่ากองแกงกองแกงเออมันก็แข็งแรงดีนะ
แจ่มเลย เออ ไปถือลงไปลูกถือลงไปลูก ไป ได้ของแล้ว
อยากดูที่เขากางเต็นท์เยอะๆที่
อะไรอ่ะ
ที่เขากางเต็นท์เยอะๆอ่ะ
อ๋อนี่ครับ โต๊ะสโนพิก ครับ นี่ เก้าอี้สโนพิก สี่พันสองร้อย รุ่นก็ดูเอานะครับผมไม่โปรนะครับ
จะเก็บความเย็นได้นานไหม
นานดิไม่ตี
จริงเหรอ
ของแท้นะเว้ย
หรออัดวิดีโออยู่ปะ
อัดอยู่ ของแท้อัดวิดีโออยู่ทำไมจะวิจารณ์เขาเหรอ
จะเมาแหละ
จะวิจารณ์เขาเหรอ เออต้องถามอัดวิดีโออยู่เปล่าด้วย
ต้องถามก่อน
แม่ง โคตร แค่นี้คนก็สงสัยแล้วคนก็คนก็สงสัยแล้วว่าพูดอะไรวะ
เจตนารมณ์แม่งบ่งบอกมาก
มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย เอาดูตรงนี้ต่ออีกหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ นี่ลูกชิ้นต่างหาก อาจจะทางแก้วนะ ก่อน นี่แคทนี่อันนี้ นี่เขาหากันอยู่นะ แก๊สซาเปา ดูหน่อยสิ ของโคเวีย แก๊สป่องแก๊สป่อง ไม่มีราคาบอก ค้อนตอก นี่ พันสอง ตอกตอกสมอ มีพวกสมอนะครับ ก่อน เออ นี่ไง
เอ้ยเดี๋ยวพี่ตอนเอาไปต้องดูด้วยนะข้างหลังให้เขาเปิดไฟ
เออ ก็เปิดให้ดูหน่อย นี่ไง สองหลอด
อ่ะถือเดี๋ยวแตก
รับประกันหนึ่งปีนะ ดูนะที่เราจีบเมื่อกี้นะครับ นี่ แบต เอ เอ สองก้อน ครับ แล้วก็ ตรงนี้คือช่องที่ใช้ เขาบอกว่าใช้ชาร์จจาก power bank ก็ได้ ต่อสายใช้ไปเลย อันนี้ก็เปิด ปุ่มเปิดปิด แสงสีเหลืองอบอุ่น อ๋อมีสอง step อ๋อมีสอง step หนึ่ง step สอง step นี่ อยู่เต็นท์ก็โอเคแล้วถ้าอย่างนี้ จับ อันนี้ แอล อี ดี sensor ไม่ติด อันนี้อ่ะ อันนี้เหมือนเอาไว้ใช้งานฉุกเฉิน อ๋อ นี่เร่งได้เออสว่างอยู่นะ เล็กๆแค่นี้ถือว่าสว่างเลยแหละ
อืม
เออเมย์นี่สว่างดีอะ เล็กนิดเดียวอะสว่างไว้นี่อีก <laughs> นี่ ดูนี่นะ อ่าดู
อันนี้ต้องไปซื้อแทงเพิ่มเปล่า
นี่นี่ไม่อันนี้ก็ผมใส่กระเป๋าไว้
ก็เหมือนแบบใช้พกพาเฉยๆไง
ใช่แต่กระเป๋าไว้เฉยๆไง
ใช่ใช่หมายนี้มันต้องไปใส่ใช้ใส่แทงเพิ่มเปล่า
อืมแต่เนี้ยสวยนะกลับไปใส่เต็นท์
ที่เขาจะมีเหมือนพวกเป็นหมวกเพิ่มออกมาพี่
อืม
จริงๆมันมีไฟฉายด้วยนะอันเล็ก
อืม สว่างเมย์กดเด้กดเปิดเด้
ไปหมุนของเขาด้วยของเขาพังนะเว้ย
ว่าสว่างดีนะ เออ สว่างจัด
สามมีสามมีสามสตับ
เต้ง เต้งกดอันนี้
ๆเฮ้ย
สามสตับ
กดอันนี้ กดอันนี้
ไฟช่วยเหลือ
เออ ใช่ เอส โอ เอส
ไหนอะ
กดอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะ อีกเบอร์หนึ่งอ่ะ เราลองดู
มีได้แค่สองเบอร์
เออ
อันนี้สามอันนี้เบอร์ที่สาม
ใช่ นะ อันนั้นแนวสว่างอันนี้แนวอบอุ่น
อ่ะเดี๋ยวนะไปเบอร์ที่สอง
เออ เดี๋ยวเพิ่งกดดิ ให้มันสว่างเข้ากันก่อนดิ
นี่สว่างเบอร์ที่สอง
โอ้โหนะ สว่างผิดกันเลยอะ แต่อันนี้น่ารักกว่านะตะมุตะมิ
อันนี้ก็ตะมุตะมีแบบ modern นะ
โมเดิร์นนะ ปิดก่อน
ปิดเดี๋ยวแบตเขาหมด
อ่ะ อันนี้ อันนี้ก็น่าเป็นไฟนะ เออ นี่ ชุดไฟนะครับ สี่พันกว่าบาท อันนี้สว่างแน่นอน แต่อันนี้ก็เป็นอย่างนี้ เป็นไอ้โคมเมื่อกี้ข้างบนอ่ะ สองพันหกอ่ะ ของแบบโบนสวย อันใหญ่ นะครับ นี่นี่อันนี้ อันนี้สวยดี นี่ เห็นไหม หนัง หุ้มถังแก๊สนะครับ ราคาก็มีบอก หกร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบ ครับ อ่า อันนี้คืออะไรนะเมย์บอกว่าอันนี้คือหายากใช่ไหม โคมไฟเนี้ย
คือแพง
คือแพง
คือตอนนี้เริ่มแพง
นี่เริ่มแพง นะครับ อันนี้เริ่มแพง ตัวเนี้ย
เขาประมูลกันสามพันกว่าแล้วนะมือสอง
รอ ถามน้องเข้าไป
พี่ถามดิเผื่อเผื่อร้านจะมี
อ่ะ อ่ะ แป๊บนึงนะ นี่ แอลอีดีเนี่ย
อันนั้น แอล อี ดี เออ
เฮ้ยเอ
อันนั้น
้
อันนี้เหมือนเป็นยี่ห้อไอ้นี้เปล่าไอ้ฮิตตันไฮอะไรนั่นเปล่าไม่รู้อ่ะใช่ปะ
ย อันนี้ เออใช่ ไฮแลนเดอร์ ไม่รู้เนี่ย
ฮิตตันไฮ
เออ นะ L
ไฮแลนเดอร์เอ้ยคนละยี่ห้อดิ
เห็นไหม เออก็ดูอบอุ่นดีเปิดง่ายๆเปิดปิดง่ายๆเนี่ย
อันนี้น่าจะไม่แพงไหม
ถือไว้นะ น่าจะมีสองพันมั้ง คิดว่านะ
ไม่น่าถึง
เอาไม่งั้นเขาวางไม่วางโชว์ตรงนี้หรอก
ไม่ถึงหรอก
แต่นี่เหลืองมากเลยไฟโทน
อัน อันนี้น่าจะประมาณ
ให้มันแก๊กเลยให้มันแก๊ก
ร้อยเจ็ดสิบ
เออ ทุเรศ เออ เดี๋ยวเราจะถามราคาอันนี้ก่อน นะครับไม่รู้เขามีหรือเปล่า
สีนี้มันดู
อันนี้เป็น
มันก็ดูแบบ แต่สีดำมันดูได้ทุกสไตล์ดีอ่ะ
เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูอ่ะ นี่เป็น ตะเกียงแก๊ส ครับ แบบเมื่อกี้ที่เราใส่ไอ้นั่นไว้นะครับมาใส่อย่างนี้ หนังคลุมแก๊สกระป๋องก็ดูสวยงาม เราถามเรียบร้อยแล้วครับไม่มีของครับช่วงนี้ rare item ไปแล้ว ว้าเสียใจไม่ไม่เสียตังค์อีกแล้ว
ได้มาหก
เอานี่ของใครอะ
นี่ไงอันนี้อันใหญ่อะ
เอาเหรอเอ้ยนี่ไงใบบนอันใหญ่ ก็มีโชว์ด้วยเหรอ
ได้มาหกพันหกเอง
เออสว่างกว่าเยอะเลยอะ มาเริ่มเลยอะเดี๋ยวเอามาเที่ยวอันจิ๋วเนี่ย อ่านี่อันนี้ ตัวตัวใหญ่เมื่อกี้ที่สองพันหก พอดีเขาไปวางโชว์พอดีอันนี้ตัวเล็กนะครับที่เราซื้อนะครับแต่อันนี้เจ๋งอะเนี่ยดูนะ เอ้ยโอ้โหนี่มันได้ feeling ของตะเกียงแก๊ส นะหมุนเอาเออตรงนี้เนี่ยผมชอบตรงนี้เนี่ย เออมันดูมีอะไร อันนี้มันแค่ กดกดเข้าไป เข้าไป
เปลี่ยน
อ่า อ่าดูดูความสว่างมันเทียบกันได้อยู่แล้วแต่อันเนี้ยถูกอันนี้อันนี้พันห้าสิบอันนี้สองพันหก แพงกันพันหกแต่แบบ อัพโลเลยนะครับ แต่แบบแหม อันเล็กสวยกว่า เสียงดีนะ อ่ะสว่างดีเออชอบ feeling นี้มากเลย นั่นนี่หลีได้นะ ไปอันเล็กเหมือนเดิม เมย์ซื้อดิอันใหญ่อะ
ซื้อไปแล้วไง
โอ้เมย์ใช้ที่วุดบีอะวุ่นวายอะ
นี่ไงห้อยแบบนี้ไง
เออ
เฮ้ยพี่อันนี้มันเปิดไว้ทำอะไรอ่ะอยากหมุน
มาใส่ถ่านได้ไหม เอานี่ใส่ถ่านได้ดิ
ใส่ฐานไง ข้างใต้เหรอ
ใช่ไง ใช่เต็งถือเลย อ้าวขายมาหลังนี้
ค่ะ
เอออันนี้เป็นถ่านชาร์จให้เลยนะเนี่ย ไม่ต้องใส่ เอ เอ นะครับ เออก็สองพันหกก็คุ้มนะมีถ่านมาให้เลย
จะ ก็เปิดทิ้งไว้ได้สามชั่วโมงครึ่งเปิดสว่างสุดได้สามชั่วโมงครึ่ง
เอาเหรอ เอาเหรอ
ถ้าไฟหรี่เขาเคลมไว้ว่าแปดชั่วโมง
เออ ดูมีความดูมีความ
นี่เป็นเซลล์ปะเนี่ย
เป็นเซลล์
รู้อ่ะ
มีความรู้
นะดูมีความรู้อ่ะ
เป็นเซลล์เป็น
ส่องมาทั้งคืน
สองวันต่อคืน
เซลล์
ส่องมาทั้งคืนแล้วนะ
ดูมีความรู้
ได้สีได้สีหายากมาทั้งคู่เลย
เอออันนี้อันนี้ดู ดูมีอะไรดีมีแบตเตอรี่
อันแล้วเนี่ยตะเกียง
มีแบตเตอรี่ด้วยอ่ะ
แล้วก็อันนั้นอีกอันเดียว
อันนั้นแบตเตอรี่ในตัวมีไม่มีนะเออ อันเล็กๆดิ แต่อยากไปใส่ไว้ในเต็นท์ไง ว่าไว้ในเต็นท์ได้ มันดูตะมุตะมิกว่า
แล้วมันบอกว่าเดี๋ยวมันมาส่งให้เลยโทรมันโทร
นี่มี tarp ที่นอนนะครับของแบ็คเดียนะครับนี่ห้าพันห้า มีของ พวกอุปกรณ์แก๊สนะครับนี่อย่างนี้ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะ สั่งกาแฟกินแล้ว ครับ สั่งกาแฟกินดีกว่า
กาแฟพี่
ไหน ดีกาแฟอ่ะ เออเจ๋งดีอ่ะดีกาแฟ
ตะมุตะมิ
ตะมุตะมิอีกแล้ว ครับอันนี้ก็อุปกรณ์ นะครับ อุปกรณ์แคมปิ้ง ครับ สโนว์พีคก็เยอะนะที่นี่ดูดิ เพียบเลย ไทเทเนียม
อยากได้เตาอ่ะ
นะครับไทเทเนียม
อยากไปยืมเพื่อนเอา
นี่มีด นะครับนี่ช่วงมีด นี่ เออสวยดีนะ โมลา
อันนี้จะมีกล่อง
นี่อุปกรณ์อุปกรณ์นี่มี โหนี่ไงเห็นไหม แก๊ส อ่ะแล้วเดี๋ยวเขาซื้อของกันนะ สามหมื่นแปด
สองพันเก้าร้อยแปดสิบค่ะ
เออ เฮ้ยเมย์
กำลังไฟสม่ำเสมอนะคะตัวนี้
นุ่นดิโคเวียดิ
ฮะ
ถ้าตัวใกล้เคียงกันที่แบบใกล้เคียงความไฟเหมือนกันก็จะตัวนี้
เอออันนั้นดูอลูมิเนียมไหม
เออดูนั้นสวยกว่า
อันนั้นมันเป็นเหมือนอลูมิเนียมปะ
ความค่ะพี่
ใช่
อันนี้มัน
พี่ท่านนู้นค่ะ
อันนี้เหมือน
พี่หาทดลองไฟ
อ๋อ
สังกะสีเหรอ
ให้ดู
ครับ
เบอร์หนึ่งนะคะสี่สิบลูเมนนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เบอร์สองร้อยลูเมนนะคะ
ครับ โอเคนี่ก็เทสไฟให้เรียบร้อย
เหมือนกันนะคะ
ครับผม
แต่เรื่องความเบา
เท่าไหร่อันเนี้ย
อันนี้สามพันสี่ค่ะ
เออสวยกว่าเพิ่มมาหน่อยนึง
ไม่มีสีชมพูอ่ะพี่
รุ่นนี้ไม่มี
นี่ไง
รุ่นนี้จะมีสีตามนี้เลย
สามพันสี่
สามพันสี่
อ่า
เอาสีชมพูหรือแวะซื้อสีกระป๋องให้ พ่นให้แป๊บเดียว
คนที่โรงงาน
เออพ่นที่โรงงานให้ก็ได้
อันนี้
เออแต่นี่งานดีอ่ะ
อันนี้เป็นเคสมีเคสใส่นะคะ
มี
อ๋อเหรอ
มีกล่องเป็นอย่างนั้นนะคะ
เคส
เออนี่สวยอ่ะ
กล่องสีส้ม
สามพันสี่สวยเลยอ่ะ
เออเออใช่
เอออันนี้ดีกว่ามีดีกว่าเยอะเลย
กล่องสีส้มนั้นใช่ไหมมีกล่องสีเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อมีเคสให้ด้วยเคสอันนี้ อันนี้ใช่ไหมเคสอ่ะ อ๋อนี่ไง เออนี่ดูดีอ่ะแล้วไอ้โควีไอ้อันนี้อันเล็กเท่าไหร่อ่ะนี่นะ
ชมพูชมพู
ชมพูนี้เท่าไหร่นะคะ เอ็กซอน สองพันสองร้อยห้าสิบ สองพันสองร้อยห้าสิบ
จะมี
อ๋อ
เขาบอกว่า
ฟ้าชมพู
อันนี้นะ
ซื้อแล้วแถมอันนี้
แถมแถมก็แถมนอดิต
แถมแถม
ข้ามแบรนด์ไม่ได้
อ๋อแถมแบรนด์เดียวกันได้
ขายก็อ๋อเข้าไปไม่ได้ไม่มีไม่มีขายไม่ไม่มีแถมค่ะ เอออันนี้เนี่ยเห็นไหมสีแบบพาสเทล
สวยสีชมพูค่ะ
อ่า สวย เฮ้ยแต่นี่ดูดีเม
มันดูถึกทึนดีอ่ะ
ไม่ใช่มันดูวัสดุมันดีด้วยวัสดุคนละเรื่อง
ก็ใช่ไงก็มาดูถึกทึนดี
ไฟมันแรงกว่าด้วยค่ะ
สามพันหก
อันนี้มันดูแบบตะมุตะมีน่ารัก
เออ
อันนี้เท่าไหร่นะสองพันสอง
สองพันสอง
สองพันสองห้าสิบค่ะ
สองสองห้าสิบ
ไม่ถูกหวยจะทำไงดีอ่ะ
ซื้อแล้วเดี๋ยวก็ขายของได้ เออเดี๋ยวนี้ดู
อันนี้มันใหญ่กว่าใช่ไหมนะ อันนี้ดูมันดูแบบผัดอะไรวะ ผัดกะหล่ำปี
จริงๆแล้วอันนี้คือไฟแรงกว่าใช่ไหมอันตัวใหญ่อ่ะ
ใช่ค่ะใช่
ไฟแรงกว่า
พอดูอันนี้ก็ออกเห็นมันตรงนี้มันก็ใหญ่ดูอ่ะแล้วก็ไฟมันออกเยอะ
จริงๆแล้วก็ใกล้เคียงกันค่ะความสม่ำเสมอใกล้เคียงกันแต่แบบว่าจะบอกว่าไงดีลูกค้าจะมองเรื่องของแบบดูแข็งแรงวางของหนักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม อ๋อ
อันนี้มันน่าจะวางกระทะใหญ่ได้
มันดูมันดูอันนี้คือดูใช้งานจริงไง
ใช่ ฉันจะเอาใหญ่ไปไหนอะ
อ่า ถ้าอันนี้มันดูแบบ ดูแบบ
วางกระทะใหญ่ๆสะใจ
สายมินิมอล
เอากระทะแบบสมัยโบราณไปเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่แต่อันนี้อันนี้อันนี้ดูอันนี้ดูสวยดีเตงวัสดุมันสวย
กระทะเออ ดูแข็งแรง
เออดูดิมันเป็นอลูหมดเลยนะ
มีโปรโมชั่นไหมคะมีส่วนลดไหม
ไม่มีครับไม่ได้ขายรถจ้ะ
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จบไหมจบไหมไม่จบอ่ะ
ยังไม่ได้เต็นท์เลย
เฮ้ย
รอก่อน
ซื้อได้แล้ว
เราต้องดูสีเต็นท์ก่อนว่ามันถูกใจไหม
รอกองเชียร์อีกอะอุตส่าห์เชียร์เนี่ย
เฮ้ยมันเป็นเตาไม่ต้องเข้ากับเต็นท์หรอก
พอเต็นท์มา ไม่
เออไม่
เมย์
ได้เผื่อเต็นท์เผื่ออนาคตเปลี่ยนเป็นเต็นท์สีชมพูจะได้ซื้อรุ่นนี้
เกี่ยว เออใช่
เอาโฟร์แมนไหมอะ
ฮะ
ชาเขียวอร่อย
เออเอาไมโครแมนอะที่ปิ้งอะ
อย่าเพิ่งเอาไปดิ
ทำไม
เผื่อพี่เปลี่ยนแบรนด์ไงแบรนด์แบรนด์เต็นท์
มันเปลี่ยนเป็น ไอไอดีโอดีมันก็ไม่มีไอ้นี่นะ
แต่ก็โอเก้าอี้ก็โฟร์แมนอยู่แล้วมันก็ไม่เป็นไรปะวะ
เออ ทำไมเต็มที่ไมทีเมย์ไม่เอาเตาไปเลยอะ
ก็เต็นท์มันยังไม่มีอ่ะ
ไหนไหน
ไม่ทันมาจะขายกินแล้ว
เออ
อะไรนะ
บอกเต็นท์เต็นท์ไม่ทันมาถึงก็จะขายกินอย่างเดียวแล้ว
ประกาศขายเต็นท์ก่อน
เปลี่ยนแบรนด์ เฮ้ยเมียจ่ายว่ะเมย์
ไม่มี ขอ
เฟี้ยวเลยอะ
เมียเปย์เมียเปย์
เมียเปย์ว่ะ มือนี่เอาอันใหญ่ละ
เออ
ดูสีหน้าเมียด้วย
มันเอาไปทำอะไรได้ไหมอะไม่ได้ใช่ปะ
อะไรนะคะ
มันเอาไปลดหย่อนอะไรได้ปะ
ไม่ได้ค่ะอันใช่อันนี้คือเหมือนแบบ
ไม่ได้ ใส่เอาเบอร์พี่ผู้ชายก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะได้
ครับ
มงคล
หมดเลยเพราะว่าเอาไว้เป็นการตัวรับประกันของนะคะ
โอเคได้จ้ะ อ่ะแก้ไขอันนี้นิดนึง นี่อันนี้อันนี้แก้ไขนี้ไฟอันนี้น้องบอกว่ามีแบตนะอ๋อนี่ไงเปิดมันเปิดตรงนี้เตงจะที่เปิดหมดแล้วไอ้สีแดงอ่ะ นี่ไง อ๋อมันหมุนตรงหัวเลย
ข้องใจ
นี่ไงมันมีแบตในตัวแล้วก็มีแบตมาใช้งานยังไงนี่ไงมันมีแบตในตัวเออนี่สว่างแต่นี่คือคงเน้นสว่างแล้วล่ะเน้นไม่ได้เน้นแบบไม่เน้น
ไม่เน้นตะมูตะมิอ่ะมันคือไฟแบบ
เออไม่เน้นคุมไม่เน้นคุมโทนแล้วเอออันนี้คือ
อันนี้เอาไปไว้ในเต็นท์เลยเนี่
ไฟปกติ
เนี่ย
ยพี่
ไม่เน้นคุมโทนแล้วเนี่ยดูนะ หมุนตรงที่ที่มันห้อยเลย
ในเต็นท์มัน สว่างปะวะพี่
นี่อย่างเงี้ย
เราไปไหนกันดี
นี่ โอเคเรียบร้อยอ่ะจ่ายตังค์แล้วน้ำก็ได้แล้ว
ถ้าจะไปบางใหญ่ต้องไปแต่เช้านะ
ไม่คุยด้วย ไม่คุยด้วยมาพามาไม่
นี่เมียบอกว่าถ้าจะไปบางใหญ่ต้องไปแต่เช้านะ
พามาไม่ซื้อไม่คุยด้วย
แต่ไกลไปอ่ะ
พามาไม่ซื้อไม่คุยด้วยกาแฟกาแฟก็ไม่เลี้ยงโอ้โหเอ้ย
ซื้อแล้วนี่ไง
ไม่เป็นคนอย่างนี้วะหวยไม่ถูกก็เมพานอ่ะขอบคุณครับ
มาด้วยกันมีเท่าไหร่แล้ว
เออ อ่ะขอชิมก่อนขอชิมกาแฟหน่อยเดี๋ยวปิดคลิปตรงนี้เลย โอเคเรียบร้อยครับได้มาแค่ไฟนะครับคนนี้ไม่ยอมซื้ออะไรเลยได้ไฟแล้วก็ได้
ได้ไฟอย่างเดียว อยากดูเต็นท์ไม่มีเต็นท์ให้ดูอ่ะ
เออ อร่อยไหมลองชิมรสชาติเป็นไงเมย์
นี่อันเดียว
เครื่องดื่มเครื่องดื่มเขาอะ
อร่อย ชาเขียวเขาอร่อย
นะครับ เอ่ออร่อยอ่าโอเคงั้นนี้ก็ปิดคลิปพอดีมาดูของแค่นี้นะครับใครสนใจก็มาครับนี่
เข้มข้นเข้มข้น
The Campsite นะครับอยู่เส้นรามอินทรานะใกล้ๆแยกมินและกมสิบกมสิบเอ็ดได้มั้งกับ search Google เอานะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับเดี๋ยวเราไปดู camping วันอื่นกัน
แล้วถือว่าเขามีน้ำตาลวางไว้อะเมย์
อ่ะ แป๊บหนึ่ง ก่อนกลับนะครับมันมีเต็นท์กลางอยู่หน้าเขาบอกเต็นท์กลางโชว์ spring bar นะครับก็หลายราคาหลายเม spring bar หลายหมื่นอ่ะ
สี่ห้าหมื่นตอนนี้
เออ
เห็นขายอยู่สี่หมื่นเก้า
นี่เออ
สี่หมื่นเก้าไม่รู้มือหนึ่งมือสองนะ
เออ ผ้าก็ดีนะ
ค่าแคนวาสค่ะ
ผ้าแคนวาสดี สปริงบาร์ดูดิ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาบอกว่ามันจะต้องมี
แน่นปัก
tarp ลงไปอีก แต่มันดูน่าร้อนเนาะ
แน่นๆเลย
จริงๆมันจะต้องมี tarp
แน่นๆเลยแต่ผ้ามันผ้าอย่างนี้ไม่ร้อนหรอก ครับ อ่าผมเปิดไว้ให้ดู
ไม่มันคงยากอ่ะ
เออมันไม่มันไม่ขาวเหมือน ไอ้นี่ อ๋อมันเข้าห้องหน้าช่องเดียวเลยแล้วก็อยู่ท่านี้ อ่ะ อ๋อนี่ไงมันมีมันมี tarp อย่างนี้อยู่ ใช่ไหม มันมีมันมี tarp อยู่นี่ไงแล้วมันมีข้างหน้าอยู่ โอ้ข้างในเบ้อเร่อเลย นี่ ข้างหน้ากลางมาได้อีกนะครับ
อันนี้น่าจะประมาณไซส์สิบคูณสิบนะ
อลังการ อลังการ
น่าจะประมาณไซส์สิบคูณสิบ
ใช่ใช่เมื่อกี้เขาบอกอยู่สิบเท่าไหร่
สิบคูณสิบ
นี่ครับสปริงบาร์ โอเค ไปแล้ว อ้าวไอ้ด้าหายไปไหนเนี่ย
ว้า
โอ้โหอ้าวปิดเทปก่อนเร็ว
อย่าลืมส่งกลับคล้ายกดไลค์กดแชร์ให้ด้าจ๋า Channel ด้วยนะบ๊ายบาย
อืม
My name is Aida.